สวัสดีครับนักเรียนครับ หลังจากเมื่อวานเราได้อ่านไปแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ทำแบบฝึกหัด วันนี้เดี๋ยวคุณครูจะมาอธิบายความรู้เพิ่มเติม เกี่ยวกับมาตราตัวสะกดนะครับ หลายๆคนอาจจะรู้ไปแล้ว ให้เราเข้ามาทบทวนนะครับ มาฟังคุณครู อันแรกครับ มาตราแรกคือมาตรา แม่กง มาตราแม่กงก็คือมาตราที่มีตัวงองูสะกดใช่ไหมครับ อย่างเช่นคำว่ากุ้ง ปอง หนึ่ง แสดง โกงกลาง โจงแจ้ง แมงป่อง ร้องเพลงนะครับ อันนี้คือมาตราแม่กง แม่กงก็คือแม่งองูสะกดนั่นเองครับ ต่อไป คำที่มี มาตราแม่กล แม่กลนะครับ แม่กลก็จะมีตัวนอหนู ยอหญิง นอเนน รอเรือ รอลิง รอจุฬาสะกดนะครับ อันนี้จะเป็นมาตราแม่กล จะออกเสียงเป็นนอหนูนะครับ ถ้าเราเห็นตัวสะกดที่เป็นยอหญิง นอเนน รอลิง รอเรือ รอจุฬาเนี่ย จะออกเป็นเสียงนอหนูทั้งหมดเลยนะครับ คือมาตราแม่กลนั่นเอง อย่างเช่นคำว่าคน ดิน เพื่อน ยืน วันเพ็ญ สูญสิ้น บุญคุณ สัญญาณนะครับ การงาน สัญจร บันดาล แล้วก็ปาวาน ให้นักเรียนฝึกอ่านฝึกสะกดด้วยนะครับ อันนี้ครูอ่านแบบรวดเร็วนะครับ ถ้านักเรียนอ่านบ่อยๆ นักเรียนก็จะอ่านคล่องๆ เหมือนครูนะครับ ฝึกอ่านฝึกสะกดเยอะๆครับ อันต่อไปมาตรา ที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดก็คือมาตราแม่กลม มาตราแม่กลม มาตราแม่กลมก็จะมีคำว่ามุม ยาม ท่วม ล้ม ความงาม ชมรม ยิ้มแย้ม เสื่อมโทรม นี่ก็คือมาตราแม่กลมที่มีมอม้าสะกดนะครับ อันต่อไป มาตราแม่เกย แม่เกยก็คือมาตราที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกด เห็นไหมครับ มาตราแม่เกย อย่างเช่นคำว่าช่วย เนี่ยจะมียอยักษ์เป็นตัวสะกดใช่ไหมป้าย หอย เอย กล้วย อ้อย บอย บ่ายคล้อย ย่อยสลาย ห้อยท้าย เห็นไหมครับ อันนี้คือมาตราแม่เกยที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดนั่นเองครับ อันต่อไป คำที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกด อ่านว่าอะไรครับนักเรียนครับ มาตรา ตัวสะกด มาตราแม่เกิล เห็นไหมครับ อันนี้สระเออนะครับ แล้วก็วอแหวน อ่านว่าเกิล อย่างเช่นคำว่า เกี่ยว เห็นไหมครับ มีวอแหวนเป็นตัวสะกด กล่าว หิว อาว เขี้ยว แก้ว ทิวแถว แวววาว หนาวแล้ว นะครับ อันนี้มาตราแม่เกิล ต่อไปในหน้าถัดไปครับ คำที่มีกอไก่ขอไข่คอควายคอระฆังเป็นตัวสะกด เป็นมาตราแม่กก มาตราแม่กกเห็นไหมครับ มาตราแม่กกนี่จะออกเสียงเป็นกอไก่นะครับ ถ้าเราเห็นขอไข่คอควายคอระฆังเป็นตัวสะกดเนี่ยเราจะออกเสียงเป็น กอไก่ทันที คำว่านก บอก มาก โลก ผาสุก สุขใจเห็นไหมครับ สุข สุขสองคำนี้อ่านเหมือนกัน แต่เขียนไม่เหมือนกัน แต่แล้วก็ความหมายเนี่ยต่างกันเห็นไหมครับ เปียกโชค โชคดีเห็นไหมครับ โชคกับโชคเนี่ยอ่านเหมือนกัน แต่เขียนไม่เหมือนกัน แล้วก็ความหมายเนี่ยต่างกันด้วยนะครับ ต่อไปมาตราแม่กด แม่กดเนี่ยจะมีตัวสะกดเยอะมากครับที่ออกเสียงดอเด็ก อย่างเช่นดอเด็ก จอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ตอชดา ตอประตัก ทอฐาน ทอนองมนโท ทอผู้เฒ่า ตอเต่า ทอถุง ทอทหาร ทอธง สอสลา สอฤาษี สอเสือ ทั้งหมดนี้นะครับ ถ้าเราเจอเป็นตัวสะกด มันจะออกเสียงเป็นดอเด็กทั้งหมดเลยครับ ถ้าเราเจอตัวสะกดแบบนี้นะครับ ตัวอย่าง คัด เห็นไหมครับ ดอเด็ก แล้วก็ฉกาจ เนี่ยฉกาจเห็นไหมครับ สะกดด้วยจอจานก็ออกเสียงเป็นดอเด็ก ท่อก๊าซ นี่เห็นไหมครับ ก๊าซ กฎกติกา เห็นไหมครับ เป็นดอชดา อันนี้เป็นซอโซ่ ดอชดา ปรากฏ เป็นตอประตัก กออิด เห็นไหมครับ ทอฐานนี่ก็ออกเป็นเสียงเป็นตอดอเด็ก ครุฑ วัฒนา สัตว์ประหลาด เห็นไหมครับ รถไถ บทบาท นี่ทอทหาร ทอถุง ทอทหาร เห็นไหมครับ ปฏิเสธ ทอธง ประกาศ สอสลา ยาพิษ โอกาส ประพาส เห็นไหมครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยจะเยอะหน่อยนะครับ จะออกเสียงเป็นดอเด็กทั้งหมดเลยนะครับ มาตราแม่กด ต่อไปคำที่มีบอใบไม้ เป็นตัวสะกดก็คือมาตราแม่กบ มาตราแม่กบมีตัวอะไรบ้างครับ มาตราแม่กบมีบอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา อย่างเช่นคำว่า กบ เก็บ จับ เห็นไหมครับ โฉบ อันนี้ออกเสียงเป็นบอใบไม้หมดเลย กระพริบเงียบกริบ ริบหรี่ ทะเลสาบ คำสาป เห็นไหมครับ ปอปลา ออกเสียงเป็นบอใบไม้ รูปภาพ ยีราฟ นี่ มีลาภ เห็นไหมครับ ทั้งหมดนี้จะออกเสียงเป็น บอใบไม้เป็นตัวสะกดหมดเลยนะครับ เป็นแม่กบ ส่วนคำที่ไม่มีตัวสะกด แล้วมันจะเป็นเราจะใช้คำว่ามาตราแม่กอกา เห็นไหมครับจะไม่มีตัวสะกดคำว่าดู ปลา แม่เพราะ ลำพูปูสแหมไม่ใช่ปูแสมนะครับ เนี่ย อ่านว่าสแหมนะครับไม่ใช่ปูแสม ฟ้าใส ชัยโยเสาะหาเวลาอาลีอาสาเห็นไหมครับ คราวนี้เขาสรุปว่า ตัวสะกดหรือพยัญชนะสะกดในภาษาไทยมี8แม่ได้แก่ แม่กงแม่กลแม่กลมแม่เกยแม่เกล แม่กก แม่ กดแม่กบ ส่วนคำที่ไม่มีตัวสะกดเนี่ยจะออกเสียงเป็นแม่กอกา นะครับนักเรียนก็อ่านทบทวนดูนะครับ คิดว่านักเรียนหลายๆคนอาจจะรู้แล้วล่ะครับแต่ว่าลองทบทวนบ่อยๆครับนักเรียนจะได้แม่นยำมากขึ้น ต่อไปในหน้าถัดไป เนี่ยจะเป็นความหมายของคำนะครับ ความหมายของคำในชุดที่1ชุดที่1เนี่ย จะเป็นความหมายของคำที่มีคู่ตรงข้ามกัน จับคู่ที่มันอยู่ตรงข้ามกันอย่างเช่นคำว่ากว้างคู่กับแคบ ความดีคู่กับความชั่วเห็นไหมครับมันจะอยู่ตรงข้ามกัน อนุรักษ์อนุรักษ์ก็คือการรักษาไว้ ตรงข้ามกับทำลาย เห็นไหมครับ น้ำจืดตรงข้ามกับน้ำเค็ม ประโยชน์คู่กับโทษ ของเสียตรงข้ามกับของดีเห็นไหมครับและยังมีคำอีกเยอะแยะเลยครับที่ มีความหมายตรงกันข้ามกันอย่างเช่นใหญ่กับเล็ก เห็นไหมครับ มีอะไรอีกครับ ยาวกับสั้นเนี่ยเห็นไหมครับคำพวกนี้ก็จะอยู่ตรงข้ามกันทั้งหมดเลย นะครับ ชุดที่2ก็คือมีความหมายเหมือนกัน แต่อาจจะนำไปใช้ต่างกันในภาษาพูดหรือภาษาเขียนนะครับ อย่างเช่นคำว่าป่า คู่กับไผ่เห็นไหมครับมีความหมายเหมือนกันครับป่ากับไพร ไผ่กับป่านี่ความหมายเหมือนกันเลือกกับสรร เยอะแยะกับมากมาย กินกับรับประทานเห็นไหมครับถ้าเราใช้เราก็ใช้คำว่ากินถ้ารับประทานเนี่ยเป็นภาษาเขียนใช่ไหมครับ ภาษาที่ทางการสักหน่อย ใหญ่กับมหึมาเห็นไหมครับ ยินดีปรีดา ผู้หญิงนารี เห็นไหมครับ อันนี้นะครับว่านารีนี่ก็แปลว่าผู้หญิง เล่าเรียนกับศึกษา คำพวกนี้ จะเป็นคำที่ มีความหมายเหมือนกัน นะครับที่เขาอาจจะนำไปใช้คู่กัน นะครับ ส่วนกิจกรรม กิจกรรม อ่านบทร้อยแก้วให้นักเรียนทำข้อนี้นะครับเขียนลงไปในสมุด อ่านบทร้อยกองแล้ว ชวนกันหาว่ามีชื่อต้นไม้ ที่ขึ้นในป่าชายเลน มี14ชื่อ และคำที่เป็นชื่อต้นไม้นั้นใช้ตัวสะกดแม่ใด เราอ่านบทร้อยกองในนี้นะครับ แล้วเราไปเขียนในสมุดว่า ชื่อต้นไม้มีชื่อต้นไม้อะไรบ้าง ที่ขึ้นในป่าชายเลนแล้ว ชื่อต้นไม้นั้นใช้ตัวอะไรเป็นตัวสะกดให้นักเรียนเขียนแบบนี้นะครับ 1อย่างเช่น ต้นอะไรครับ แสม แสมใช่ต้นไม้ไหมครับ นี่โกงกาง คำนี้ครับคำว่าโกงกาง โกงกาง ใช้มาตราแม่อะไรครับ มาตรา แม่ กง นี่นักเรียนเขียนแบบนี้นะครับลงในสมุดของเรา นี้เป็นตัวอย่างนักเรียนก็เขียนไปเนี่ยมันมี14ชื่อนักเรียนดูว่ามันมีชื่ออะไรบ้าง นะครับ อันนี้คือกิจกรรมที่1นะครับที่นักเรียนจะต้องทำในสมุดโจทย์งานของเรา ส่วนอีกอันนึง หลังจากที่เราทำไปถึงหน้านี้ใช่ไหมครับเมื่อวานนี้ คราวนี้ ในแบบฝึกหัดเนี่ยในแบบฝึกหัดที่3ฝึกการใช้ภาษาเขาบอกว่าให้นักเรียนระบายสีเฉพาะคำแม่กล แล้วตอบคำถาม ให้นักเรียนระบายสีครับอันไหนที่เป็นแม่กลระบายสีลงไป แล้วนักเรียนมาตอบคำถามว่ารูปนี้คือรูปอะไร ตอนนี้เราอาจจะยังไม่รู้ครับว่ามันคือรูปอะไร แต่พอนักเรียนระบายสีเสร็จปุ๊บ นักเรียนก็จะรู้ทันทีว่าในรูปนี้มันเป็นรูปอะไรนะครับ ต่อไป ในหน้านี้ หน้าถัดไปครับให้นักเรียนเขียนชื่อสัตว์ ที่เป็นคำในแม่กอกา ชื่อสัตว์ในแม่กอกามีสัตว์อะไรบ้างครับ มีสัตว์อะไรบ้างนักเรียนคิดเอานะครับตัวอย่างเช่นกา ใช่ไหมครับง่ายๆเลย กา มีอะไรอีกครับนักเรียนคิดนะครับ เต่า ไม่ใช่เต่าไม่ใช่นะครับเต่าเป็นแม่ มาตราแม่ เกิล ต่อไป หน้านี้ ในข้อ3อ่านข้อความต่อไปนี้แล้วบอกชื่อมาตราของแต่ละคำนี่ตัวอย่างเช่น ป่าชายเลนมีแม่อะไรบ้างครับแม่กอกา แม่เกยแล้วก็แม่กล นี่เห็นไหมครับ คัดลายมือมีแม่อะไรบ้างครับ นักเรียนก็เขียนลงไปเลยนะครับ ต่อไป เลือกกลุ่มคำที่มีความหมายใกล้เคียงกันและคล้องจองกันเติมลงในช่องว่าง นักเรียนดูนะครับ นะดูความหมายที่มันใกล้เคียงกันมากมาย อะไรครับ ต้องคู่กับคำว่า สร้างตัวหมากแพงปันส่วนกายกองพงไพยินดีแคงใจหักล้าง มากมายก็ต้องคู่กับว่าอะไรครับก่ายกองใช่ไหมครับ ปีดาเราต้องเอาคำอะไรมาใส่ครับ นักเรียนคิด ให้มันเป็นคำคล้องจองกันนะครับ คำคล้องจองคืออะไรครับเนี่ย สมมุติคำสุดท้ายของอันนี้ก็จะมาเป็นสระเดียวกันครับเห็นไหมครับมากมายกับคำว่าไม้กับคำว่าไก่เห็นไหมครับมันจะคล้องจองกัน ปีดาอะไรจะคู่กับปีดาเราก็หามานะครับ ข้าวยากเนี่ยคำว่ายากกับคำว่าอะไรครับที่มันจะอันนั้นที่มันจะ คล้องจองกัน แบ่งสรร คำว่าสรรมันจะมีคำไหนที่มันคล้องจองกัน ป่าดงนี่คำว่าดง ก่อร่าง คำว่าล่าง กินแหนง ถางพงนี่นะครับนักเรียนดูคำหลังนะครับ ถ้าเป็นมันคำที่มันอยู่ด้านหลังนักเรียนก็ดูคำหน้าว่ามันเป็นสระอะไรที่มัน จะคล้องจองอ่านแล้วคล้องจองกันนะครับ ต่อไป บทร้อยกองบทร้อยกองจะมีให้นักเรียนเขียนทุกบทเลยนะครับ คัดบทร้อยกองด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดและฝึกอ่าน คำว่าต้นไม้ที่ในป่า อย่าตั้งหน้าโค่นทำลาย ประโยชน์มีเหลือหลาย ให้ร่มเงาเข้าผ่อนพัก ดอกใบอาจเป็นยาช่วยรักษาเห็นประจักษ์ ผลกินได้อร่อยนัก คนกินได้สัตว์ยินดีเห็นไหมครับให้นักเรียนเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะครับ สรุปแล้ววันนี้ สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำก็คือ แบบฝึกหัดในข้อที่3นะครับฝึกการใช้ภาษาหน้าที่27หน้าที่27 28 29แล้วก็30นะครับ ถึงหน้าที่30นะครับ แล้วก็ในหนังสือเรียนของเราในหน้าที่ หน้านี้นะครับ ในหนังสือเรียนหน้าที่45นะครับให้นักเรียนอ่านแล้ว เอาชื่อต้นไม้มาเขียน ลงไป1 2 3 3 4มันมีทั้งหมดเขาบอกว่ามีทั้งหมด14ชื่อ นักเรียนก็หาให้ได้นะครับให้มันครบ14ชื่อ แล้วนักเรียนก็เอามาเขียนว่ามันมีมาตราแม่อะไรบ้าง เขียนแบบในนี้เลยก็ได้ครับ ง่ายดีครับ เขียน ลักษณะการเขียนคล้ายๆกับข้อนี้ครับ นี่ จะเขียนคล้ายกับข้อนี้นะครับ เรียนดูตัวอย่างข้อนี้ก็ได้ครับ เอาคำมาเขียนแล้วก็เขียนลงไป ในสมุดของเรานะครับ เดี๋ยวคุณครูจะมีแบบฝึกหัด แบบทดสอบตัวชี้วัดให้นักเรียนทำอีกนะครับ แต่มันเป็นวิชาคณิตศาสตร์นะครับ อีก 2 ตัวชี้วัดคุณครูจะได้เอามาลงคะแนนนะครับ ครูมีแบบฝึกหัด ให้นักเรียนทำนักเรียนจะทำตอนไหนก็ได้ครับ แล้วก็กดส่งเข้ามาเหมือนครั้งที่แล้วครับ ก็กดตามลิงก์แล้วก็ส่งเข้ามา ไม่ต้องทำเป็นใบงานมาส่งนะครับไม่ต้องเอาแบบฝึกหัดมาส่ง แล้วก็จะให้ทำแล้วก็ส่งเข้ามาเลยนะครับ ครูจะพยายามทำให้ทุกครั้งเพื่อที่จะง่ายต่อการ เก็บคะแนนแล้วก็การส่งงานนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ภาษาไทยครับ สวัสดีครับ